โอเคไปวิ่งค่อยๆวิ่งไป
เดินไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย
ดันหลังลอยตัวได้เลยเนี่ย
ไม่ได้สิเนี่ย
ไม่พออ๋อลมปีกติดลมปีกติด ปีกกันพันนะครับเอาลงก่อน สายปีกพัน เอาขึ้นตรงนี้ได้เลย พร้อม โอเคต่อได้เลย เมื่อกี้ปีกพันนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหลุดอันนั้นอ่ะ โอเคไปเลย ล้างไว้ล้างไว้อย่ายอมมันอย่ายอมมัน วิ่งไปทางรถวิ่งไปทางรถ ลมมันเริ่มเปลี่ยนไปทางเข้าสายไฟทางนี้ครับลมมันเริ่มทะแยงไปทางนี้แล้วแต่เขาลันไปทางนี้ครับ ลันไปต้องพยายามฝืนลมให้ได้ครับถ้าลันอย่างนี้ ถ้าไม่งั้นมันพยายามจะเลี้ยวทางนี้นะครับอย่างนี้ตลอดนะครับ เราต้องลันมันออกไปง้น ลันออกไปลันออกไป แล้วมันเริ่มตกนะครับเพราะว่า ลมมันเปลี่ยนทิศลมมันต้องไปทางนี้ เห็นปะลมมันก็พยายามจะเอียงมาหาลมอย่างเดียว ลมอย่างเดียว ไม่ไหวโอเค อย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้า จริงๆแล้วเราต้องพยายามลั้นลมออกเพราะว่าทีนี้ถ้าเราไปตามลมมันเข้าสายไฟเราจะบินขึ้นไม่ได้ เราก็ต้องพยายามลั้นออกไปพอลั้นออกไปปุ๊บ ถ้าจังหวะดีก็เร่งเครื่องขึ้นไปเลย